วันนี้หิวไหมเอง
เออว่ะ เออไป ไปกินข้าวกัน เออขอไปฉี่ก่อนนะ
โอเค
ไปฉี่ก่อน
ขายขนมนะคะ นั่งโต๊ะกินที่ร้านได้นะคะ
ว่าไอซื้อขนมไหม
เขาจะเอา
เขาซื้อโคเลอร์
อันนี้ยี่สิบบาทพอดี
อืมกินกัน
เกิดตังดิเบิ้ล
เออ หืมตังอ่ะเอ๊ะก็เอาไปยี่สิบบาทอ่ะ
แต่เรากินไปหมดแล้วอะ
เออผมไม่มีตังค์อะครับตอนนั้นผมก็เอามาแต่มันหายไปอะครับ
หาดูสิ
งั้นไปหาข้างนอกกันเอาวะ
ไป
เห็นไหมอะไม่เจอเลย
ไม่เห็นเลยอะทำไงดีอะ
เฮ้ย อยู่ไหน
อืม
ปืนก็ว่างเปล่า แค่สิบบาทแล้วก็กินไปเยอะแล้วแล้วก็แบ่งกันกินด้วย
แล้ว เออแล้วเราทำไงดีอะ
แต่เขาจำได้นะตอนเขาออกมาจากบ้านกับเองเขาได้เอาแบงค์ยี่สิบมาแต่
ก็ใช่ไง
ดิมันหายไปไหนเองเองเห็นเขาทำหล่นไหม
เห็นไม่รู้
เอ้าเห็นหรือไม่รู้เนี่ย เอ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่หรอก
นั่นอะไรอะกล้องวงจรปิดไปดูกันไหม
ไปสิ
แม่ค้านี่กินขนมของร้านค้าได้ไงเฮ้ยนั่นแบงค์ยี่สิบเขานี่
อุ้ยมีหลานมาด้วย
ได้ตังค์แล้วเสร็จเราแล้วไปเถอะไป
เฮ้ยเขาขโมยของเราไปไปหาแม่ค้ากันเถอะแม่ค้าทำอย่างนี้ได้ไงหนูไม่รู้เรื่องนะ คนที่ชวนหนูขโมยนั่นก็คือแม่ค้าไปหาแม่ค้าสิมันเราไปหาแม่ค้าที่ให้ขนมเรากันมาถึงทำแบบนี้เนี่ยฮะแบงค์ยี่สิบมันอยู่ต่อหน้าต่อตาเลย
ก็คืนให้ไปแล้วนะ
อืม อีคืนให้ทำไมแต่ทำแบบนี้ฮะเดี๋ยวจะเสียเงินยี่สิบบาทเลยเนี่ย ฮะทำไมทำแบบนี้
น้องครีมอยากได้น้องอ่ะ
แต่แต่มันผิดนะผมจะแจ้งตำรวจจับคนร้านอาหารถูกจับไปยังไปดูสิ
เออ
แม่ค้าไม่อยู่เลย งั้นเราก็ แม่ค้าไม่อยู่แสดงว่าถูกจับไปแล้ว ควรได้รับผลกรรมนี่แหละ <laughs> อย่าโกงนะ